สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Into the Dead Our Darkest Day part ที่ 17 แล้วนะคะ part ที่แล้วเราก็สูญเสียทรัพยากรอันมีค่าของเรานะคะ ไป 3 คนนั่นเองนะคะ ก็ เศร้าเลยแล้วก็ได้ มีดมาแล้วค่ะ มาแต่ว่าเทปกาวก็ยังเป็นปัญหาของเรานะตอนนี้ กับเฟืองที่ เราไม่ได้ค่อยเก็บอะไรหรอก มาตอนนี้ทุกคนก็คือแบบ อันนี้อยู่ใช่ไหมแต่อยู่จาก part ที่แล้วนะคะ ซึ่ง craft อยู่ ใครมีอะไรทำมั่ง อันนี้ก็ไปนอนง่วง ง่วงยัง ไป เธอทำอาหาร เธอไปทำอะไร มันกลางคืนแล้วเราไม่อยากให้ไปเท่าไหร่อ่ะ มันมีแต่อันแบบน่ากลัวน่ากลัวเธอ แต่ว่าเราไม่มีอาวุธ stealth ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรา ขอผ่านแล้วกันนะ skip ไปเลย ไม่เป็นไรครับ ไว้ตอนเช้า ของก็จะเสร็จพอดีค่ะ มาเรียบร้อยแล้ว คูเปอร์มีสภาวะโศกเศร้ากำลังฟื้นฟู เสียสภาวะโศกเศร้าแล้ว วอร์เดเคตก็กำลังจะหมด ออเรไป กินซุปร้อนๆยังไม่เสร็จเหรอ เราอยากให้เขาไปบู๊นะ แต่แบบ พอได้ ไปนอนไป ไป เดี๋ยวยายังมีครบอยู่เนาะ ไปนอนไป เตียงมันเยอะอยู่ใช่ไหม มี3เตียงไหน เหมือนว่า มันจะไอ้นั่นไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ไอ้ที่ตก เอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ที่ทำขวดน้ำอ่ะ อย่างพลิ้ว ไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่มีอันนี้ ป้าก็ยังคาบอาวุธอยู่นะ เลสเตอร์ นายนั่นแหละ ป้าก็ทำอาวุธอยู่ เหลือผู้หญิง 2 คนผู้ชาย4คนค่ะตอนนี้ ไปเอาให้อิ่ม ถือว่าเป็นเลิกเป็นชัย เธอจะต้องออกไปบู๊ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นใช่ไหม โอเคกำลังฟื้นฟู เดี๋ยวก็ดีขึ้น อาหารก็ร่อยหรอนะคะ เหลือนิดหน่อย อาหารกลับมาเป็นปัญหาของเราอีกแล้ว แต่ประชากรลดลงก็คงจะดีขึ้นนะ อาหารคือหมดแล้ว ที่เหลือคือทรัพยากร เราก็ต้องตามหาไอ้พวกนั้นอีก ไปโรงพยาบาลเซนต์ได้ละ1 เอาไป2เลย เพื่อหลุด ประมาณนี้ ไป จะไปจบที่เหลือกี่คนดีกว่า ถ้ามีจากเมื่อกี้ ถ้านับรวมๆก็น่าจะเป็น10คนอยู่นะ ถ้าเราไว้นั่นได้อะ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วค่ะ รอก่อนนะ ออเดียเธอต้องอย่ายอมแพ้นะเธอ เธอจะไม่เป็นไร เราสัญญา ไม่ใส่เสื้อด้วย โอ้ อะไรนะ โอ้ยเวเลยไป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 ออเดไปไปไปไม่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 ไปโอ้ย อ่า ไม่ เอ้ย ทำไมมันตายรัวๆเลยวะเฮ้ย4 คนแล้วนะเพื่อน โอ้ อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะ อะไรกันวะอะไรกันวะไปเว้น ตานายแล้วเพื่อนนายต้องไปแล้ว โอ้ยไม่มีคนคาบย้ายแล้วอ่ะ ไอ้ป้าเอ้ย เอ้ยไปซ่อมไปซ่อมเดี๋ยวนี้ ติดมากันเยอะเหลือเกินมือขูดเป็นร้อยแต่ใช้ไม่ได้ โอ้เหลือกี่คนวะเนี่ยทำไมมันยากจังวะ เรา stealth ไม่นิ่งพอ เราอยากรีบไปอ่ะมันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้ ต้องค่อยๆสิเข้าใจไหม ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ โอ้ยแต่บทแม่งยากแม่งยากจริงอะเนี่ยแบบยากแบบ รู้เรื่องเลยว่ายากจริงอะ ออกมาเลย หนูจะแก้แค้นให้เพื่อนหนู โอเดเธอเราขอโทษ โอ้ยอาวุธก็เยอะ แล้วก็เอามาอีกเหรอ เราเอามาทำไมวะลืม เอามาก่อนอะไรทีเนี้ย เราเอาไปฝากกับใครไว้ก่อนได้ปะวะ โอ้โอเดเราขอโทษเธอไม่น่าเลยอ่ะ ไม่เอาออกไปอันเนี้ยเอาย้ายไอเทม อาวุธหนักนี่ยังไม่ต้องใช้ อันนี้ก็เก็บไปก่อน เน้น stealth เอาแล้วกันนะ เสียงเบาอ่ะแห่มาแน่ๆแหละ อย่าตายนะเวนส์ขอร้องเพื่อนไม่อยากพูดแล้วว่าพูดอย่างนี้แล้วตุยตลอดเลยอะ <laughs> เสียใจอะ นี่คืออะไรบันทึกการแพทย์ผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลเซนต์เบอร์นาเดสตอนตี 3ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการจลาจลจากการแข่งขันที่สนามกีฬาพาราไดซ์มีเลือดไหลไม่หยุดตอนมาถึงมีไข้สูงแนะนำให้ดูแลบาดแผลอย่างเคร่งครัด มันเกิดจากสนามแข่งม้าตรงนั้นเหรอ มันจะตกไหมเนี่ย ไปไม่ได้เหรอ ไปได้ดิถ้าจะไปอ่ะ โอ้ยดีนะมีตัวเดียวไอ้ดอก มียาไอ้นั่นแผลปะ แปะไว้ก่อน ป้าย ตำแหน่งเครื่องกำเนิดไฟฉุกเฉินห้องใต้ดินกดปุ่มรีเซ็ตรอ10นาทีรอ10วิ ตรวจสอบฟิวส์ติดต่อฝ่ายบำรุง ต้องใช้ฟิวส์สินะ เอามาก่อนแล้วกันตอนนี้ อะไรก็ได้ขอให้ได้กลับบ้าน อันนี้มันน่าจะเปิด ลิฟต์ค้าง มา โอ้ โอ้โห มืดตึ๊ดตื้อ อ๋อชิต อยากกลับบ้านแล้วอะไม่ท่ามาแล้วอะ กลับได้ไหมอะแต่โดดขึ้นไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ มันต้องไปไอ้นั่นออก โอ้ เสียงดังปะอันนี้ดังกว่าหน่อย ถ้ามีดอันนี้ก็จะเบากว่าหน่อย ถ้าโดดไป ก็มุฟไว้ก่อนปะโฮไว้ก่อน ตัวข้างล่างได้ยิน โอเคจะมาโผล่ตรงนี้ โอเค โอเค ไปได้ ไปได้ พอแล้ว พอแล้ว โอเค โอ้ชั้นสอง นี่คือชั้นสอง ได้ยินเสียงเครื่องจ่ายไฟ ต้องใช้ปะเนี่ยแป๊บนะ โอเค มา มีเสียงเครื่องจ่ายไฟข้างล่างนั่น เอ้ย ไป ไปขึ้นไปเร็ว เร็วขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป อย่าให้มันทุบ ลงมา มาจากไหนวะ เราว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเสียงดังเลยนะ ไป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  เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ <laughs> จู่ๆก็พุ่งออกมา โอ้เว้นรอด กดดันมากแล้วทำคนหายไป6คนแล้ว <laughs> ไม่อยากนับเลย มา barrier จะพังแล้ว มารับหน้าที่เลย เลเซอร์ นายเพื่อน นายมีประโยชน์นะ ไป แล้วกัน barrier ไว้ อันเดียวเดซี่ เอ๊ะ แต่ว่าถ้า แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่อ่ะ เราทำทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะไม้เรามีเยอะอยู่ นะเพิ่มคิวงานกด A โอเค คนอื่นเป็นไงบ้างคูเปอร์หิว เวนส์ได้รับบาดเจ็บ ผักจานสุดท้ายแล้วอ่ะเธอ ไปดูอาหารสิ ได้อาหารอะไรมาบ้างนะ เราได้อะไรมาไหม ไม่มีแล้ว อาหารเริ่มกลับมาหายากแล้วค่ะทุกคน แต่ประชากรเราน้อยลงแล้วอ่ะ มีใครสุขภาพจิต ไปคูเปอร์ ไปคุยกับป้ากันหน่อย ไป เดี๋ยวกดมีเทปปะ มายังไม่มีเทปอีกเหรอ ไป เดี๋ยวเราจะให้เวนส์ไปแล้ว ไปสุขภาพจิตนิดนึง เหลือใคร ลาฮุย ลาฮุน ลาฮุนมา ไปฟาร์มต่อ ได้มีดกับมาเล่มเดียวนะ กับอันนี้ น็อกพิกอะไรพวกนั้นมีอยู่เนาะโอเค เดี๋ยวเราต้องค้าอาวุธเพิ่มแล้วอะเทปกาวหายากเกิน มา รอบที่8 ล้าน ค่อยๆค่อยๆ เราไม่ได้เอาน็อกพิกมาหรอ เอา อาวุธนี่ กับอันนี้ก็ควรจะเอาไปอะนะติดตัวไว้ก็ดีกว่า ต้องรอนี่หายก่อน โอ้โหยากเลยอะ ยากเลยแบบยากเลยอะมืดตื้อเลยอะ โอเคมีตัวนึง เห็นหัวอยู่เดี๋ยวค่อยสเตล นี่จะไปแล้วไหม อือหือ stealth kill ที่ดี สุดยอด ไปฝั่งนี้ก่อนนะ ตรงนี้มันคืออะไรไปไม่ได้อ๋อช่องลิฟต์โอเค ค่อยๆโหมีป้าตัวเดียวก็ทำหลอนได้เหมือนกันนะเนี่ย บันทึกการแพทย์ อะไรอะเหงื่อออกมากมีรอย ค้ำสีดำผิดปกติบริเวณบาดแผลหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นต้องรักษาด้วยวิธีที่เข้มงวด รวมกับการเพาะเลี้ยงเซลล์ไม่ใช่มันหลุดมาจากไอ้พวกนี้เหรอเนี่ย โรงพยาบาลก็ต้องมีเฝือกนะ แต่มันจะลงไปชั้นใต้ดินยังไงวะ ไปชั้นใต้ดินยังไงก่อนหรือเขายังทำไม่เสร็จวะ <laughs> เกี่ยวปะ มา ได้แล้วเรียบร้อยกินข้าวเวลาคุณเก่งมาก ไปสุขภาพจิตไม่ดี เหลือกัน5หน่อแล้ว ติเต็มทุกคนเลย เราไปคาบอาวุธไว้ เราได้เทปมา โอ้ได้ขวดเทปกาวคือแบบหายากมาก อันนี้ความทนทานก็จะได้เยอะกว่า ไม่มี เลสเตอร์ นายไม่คูเปอร์เพื่อน คูเปอร์เพื่อนเอ่ย ถ้าผมไม่รอดกลับมาก็ครับนั่นแหละ มาค่ะโรงพยาบาลเซนต์เบอร์นาร์ด เซนต์เบอร์นาดิกมาค่ะทุกคนมาหากล่องฟิวกัน มองไม่เห็นเลยอ่ะแล้วมากลางคืนจะรู้เรื่องไหมนี่ แต่มันต้องมาจากฝั่งนู้นแน่นอนแหละขึ้นข้างบนไม่ได้ ช่องลิฟต์หรือเปล่า โอ๊ยระวังนะเธอ น่าจะต้องมาจากช่องลิฟต์แน่เลยอ่ะนี่เจอแล้วช่องลิฟต์ โอเคได้ละ มันจะไม่ร่วงมาใช่ไหมอ่ะ เออ เลือดแบบ มองเห็นอะไรมั่งเว้น มีเสียงคนจะเดินมานะ มีเงาเดินมา มีเงาเดินมา ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแต่เราเห็นนะ หน้าประตูแล้ว กำลังหันหลังกลับไป เปิดประตูทิ้งไว้ก่อน โอเคตรงนี้ตัน ไปข้างบนไปไหน มาตรงหน้าโรงพยาบาลแล้วเข้าทางข้างหลังปะ โอ้ยพี่คนนี้เขาดักอยู่อะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยอะบ้าบอ ถ้าเว้นตายก็คือ น่าจะคนที่7มั้งที่เราทำตุย แต่ผีมันไม่เห็นในที่มืดไม่ใช่หรอปะวะ ปิดประตูก่อน โอ้กำลังซูดเลย อือหือ เราจะโดนพี่เขาทุบไหมเนี่ย ค่อยๆเลยศาสตราจารย์ เออ มันมีตัวแต่ไม่รู้หันหน้าหรือหันหลังอ่ะลองเปิดนะ โอเค ค่อยๆไป ห้องล้างฟิล์มก็มา อะไรวะเนี่ย ไม่เสียงเดินอะแต่ต้องลองให้เข้ามาใกล้ๆเลยมองไม่เห็นเลยอะ มืดจัดเลย กำลังหมุนตัวกลับ เดินมาละ โอเค ล็อกบันไดตรงนี้ นี่เป็นเนี่ย generator อะ กดแล้วดังแน่เลยอะ หาทางหนีที่ไล่อยู่ไหนวัน เปิดประตูทิ้งไว้ก่อนนะ โอเคห้องนี้ได้อยู่ แล้วก็เข้ามาก็ล็อกแล้วก็หาทางค่อยๆย่องไป แต่ไม่มีเสียงเดิน เกียมกลัวเลย ไปเลยไปก่อนไปก่อน โอ้ชิต โอ้ยดีนะไปเปิดประตูทิ้งไว้อะ ขึ้นไปยังไงวะ ขึ้นไปฝั่งนี้ โอเค ค่อยๆนะ ค่อยๆนะเว้นขอร้องเพื่อน ไปที่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนก่อน ไอ้ทางนั้นน่ะนะ เอ๊ะเรามายังไงอ๋อเราโดดลงมา ไม่ปิดประตูกันดิ ค่อยค้น ตอนนี้นั่นแล้ว โอเค โอ้ ชิต โอ้ยโคตรลุ้น ก็คือเราเคลียร์โรงพยาบาลยากๆได้เหรอเนี่ย ถ้าอาวุธพร้อมสี่คนนั้นไม่น่าตุยนะ โอเค มา มูฟ โอ้ เราโดดไม่ได้ เราต้องไปวนมาอีก เราต้องไปวนข้างบนมา จะรอดไหม จะมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า ฝันจะเป็นจริงไหม ที่เราฝันใฝ่จะเป็นจริงไหม อิสรภาพที่จะออกจากเมืองนี้ แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่รู้ว่ามันเหมือนติดเชื้อมาจากที่นี่ปะ ค่อยๆ ค่อยๆเพื่อน อย่าลุกนะมึง ค่อยๆไป ไป เปิดอีกที เปิดแล้ว ค่อยย่อ มีเฮลิคอปเตอร์ มันต้องให้เราโดดไอ้นี่แน่เลยอะ มันต้องให้เราโดดหนีไปแน่เลยอะ โอเค ไปได้แล้วใช่ไหม โอเค วู้ อันนี้คือออกแล้ว โอเค บินออกไปเสร็จสิ้น เฮลิคอปเตอร์สั่นสะท้านแล้วควันพุ่งออกมา ในขณะที่มันบินออกจากลานจอด ก็มีของเหลวสีเขียวไหลออกมาเป็นทาง อ้าว เงียวสรุปเราตุยเหรอ <laughs> โอเค คูเปอร์ขมวดคิ้ว เมื่อเข็มทิศน้ำมันลดลงอย่างต่อเนื่องเพียงไม่กี่ เข็มวินาทีบอกว่าหมด ไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์ก็กระตุกสูญเสียความสูง แล้วก็ หมุนลงสู่ถนนเบื้องล่าง เสียงกระแทกดังลั่น ที่ถนนผู้ติดเชื้อนับร้อยค่อยๆเข้ามาล้อมซากเฮลิคอปเตอร์ที่มีควันพวยพุ่ง เฮลิคอปเตอร์มีเชื้อเพลิงไม่เพียงพอที่จะบินออกจากเมือง แล้วนี่ก็คือตอนจบที่เราได้เรื่องนี้ ว้าว แต่สนุกนะ แต่เราต้องไปหาเชื้อเพลิงก่อนใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ นี่คือตอนจบที่เราได้ เราเลือกที่จะไปเฮลิคอปเตอร์มากกว่าน้ำมัน เพราะมันต้อง move เยอะไปหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะซะว่าสนุกนะ ตอนจบมีน่าจะมีหลายแบบอยู่ไหม นี่คือเริ่มใหม่เลย ก็คือสรุปที่ทำมาทั้งหมดคือตายตุยตุยหมดเลยค่ะทุกคน ก็ สนุกดีเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบดีกว่า เล่นแบบเป็น part ยาวๆไหมแล้วก็ตัดลงให้ทุกคนดู โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยเราเหมือนว่ามันไม่ค่อยแจ้งเตือนใช่ไหม เหมือนจะ delay นิดหน่อยนะคะ ก็ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ